สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับ อันนี้จะลองเปลี่ยน feel นะครับ เป็นคลิปแกะกล่องเหมือนเดิมครับ อันนี้ไม่ได้ทำนานละ เพราะว่าปกติผมก็ทำเป็นคลิปแนวรีวิวรถแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้จะมาแกะกล่องกันบ้างนะครับ เปลี่ยน feel นี่ก็ให้ดูอันนี้เป็นตัวเก่าของผมนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ยังใช้อยู่นะครับ จะเป็น Uurig นะครับเขาเรียกเนาะ หรือว่าเป็นเคสนะครับ เป็นขอบนะครับ สมมุติอันนี้เราใส่มือถือก่อนนะครับ ปกติถ้าเราถือมือถือถ่ายอย่างเดียว มันจะใส่พวกไฟกับไมโครโฟนไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันใส่ได้ครับ อันนี้ผมก็จะใส่เป็นไฟเนาะ ตรงเลนกล้องพอดี ตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ อันนี้ก็ยืดได้นะครับ น่าจะสูงสุดประมาณจอ 6.9 นะ ที่สามารถใส่ได้นะครับ พวก Samsung iPhone อะไรประมาณนี้นะครับ รุ่นอื่นก็ใส่ได้เนาะ ขอแค่เลนไม่มาชนกับอันเนี้ย แต่ส่วนมากเลนกล้องมันจะอยู่ประมาณนี้ เลนกล้องมือถือนะครับ ตัวเนี้ยก็ผมเอาไปถ่ายรีวิวรถแล้วก็เอาไปถ่ายตอนเที่ยวเนี่ย ก็หลายคลิปเหมือนกันครับ ก็ทำยอดวิวไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถือโอกาสอยากอัพมาเพิ่มอีกสักตัวนะครับ ซื้อไว้สำรอง ตัวนี้ก็ option ก็ประมาณว่ามี grip ตัวเนี้ย แถมมาให้นะครับ grip นี้สามารถถอด จากแนวนอนใช่ไหมครับ แบบสมมติเราอยากทำเป็นคลิป reel คลิป short อันเนี้ยคลิปสั้นเงี้ย ก็มาใส่อย่างนี้นะครับ นี่สมมุตินะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ต้องขันออกก่อน ให้ดูตัวเก่าก่อน นี่นะครับเผื่อเราอยากทำเป็น คลิปแนวตั้งนะครับ แบบเท่ๆนี่เป็นไงครับ ก็จากจับด้านข้างเป็น ตรงอย่างนี้นะครับ ตรงกลาง ด้านข้างแนวนอน แล้วก็ด้านข้างแนวตั้งนะครับ ทรงออกมาประมาณนี้ ข้างบนก็ใส่ได้ตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเอาเป็นแนวนอนจะใส่ได้2อันนะครับ ก็จะมีไมค์แล้วก็ ตัวไฟนะครับ ประมาณนี้ถ้าเป็นแนวตั้งอย่างนี้ใช่ไหมมันจะได้แค่อันเดียวก็ด้านบนนะครับ เอาเป็นไฟแล้วกันเนาะ จะได้สว่างๆนี่นะครับ ตัวนี้เป็นของ ที่ผมใช้มาได้ประมาณ2ปีแล้วนะครับ อันนี้2 ปีตัวนี้งานยัง สวยๆอยู่เลยครับ ถ้าเช็ดทำความสะอาดก็สวยเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำเป็นชุบสีดำนะครับอันนี้ แล้วก็พวกที่ปรับเนี่ย ที่ขันเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ตัวเก่านะที่ใช้มาสักพักแล้วนี่ครับ โอเคเราก็จะเปลี่ยน มาใช้ตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า คลิปเราก็ได้ถ่ายนานขึ้นนะครับ ก็ต้องมี อุปกรณ์เสริมเข้ามา น่าจะใส่ power bank เพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันใส่ power bank เพิ่มได้ด้านหลังนะครับ แต่ตัวนี้ใส่ไม่ได้เนาะ ก็เลยได้ซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะไว้ถ่ายเที่ยวแล้วก็รีวิวรถใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้พก power bank อยู่แล้ว โอเคเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่ออกมาแล้วครับด้านหลัง จืบ All in One Video Kit Basic 2022 โอ้โห ดูครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์ที่ใช้ก็เป็น iPhone นะ ที่เขามาถ่ายแบบ นี่น่าจะ iPhone 13 Pro Max นะครับ All in One Video Kit Basic 2022 ออกมาแล้วครับ โอ้โห ตื่นเต้นนะเนี่ย อันนี้ก็ใช้มา2 ปีแล้ว ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ใส่อุปกรณ์เสริมได้ มาดูตัวนี้กันครับ มาสวยอะ กลิ่นโฟมยังใหม่ๆเลยอะ คิวมาก แทนแทนแทน เหมือนกลิ่นกาวพวก 3M นะครับ โอ้โห ไหนดูซิ มาเป็นเซตอย่างนี้เลย นี่ครับนี่ โอ้โห ดูครับ โอ้สีมันสวยนะเนี่ย เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันเลยนะครับ แต่คนละสีเฉย อันนี้เป็นดำ ดำด้านเลยอะ สวยนะครับ อันนี้เป็นออก คล้ายๆเทาอะ เทาทึบหน่อยนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นกริปมาให้นะครับ2อัน นี่อะไรเนี่ย อ๋อมีหกเหลี่ยมด้วยโอ้โห หกเหลี่ยมอยู่ข้างล่างครับดู โอ้โห แล้วเป็นแม่เหล็กดูดหกเหลี่ยมไว้นะครับ โอ้โหเจ๋ง โอ้มี2ฝั่งเลยครับดู โอ้คือพร้อมมากอะอุปกรณ์ อ๋อตอนแรกผมไม่เก็ตไอตัวกิฟเนี่ยตัวเนี้ย เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยางกันลื่น เป็นด้านๆกันลื่นนะครับส่วนด้านบนเป็นอลูมิเนียมนะครับสำหรับเอาไว้ ใส่อุปกรณ์เสริมนะครับ ประมาณนี้ ไอ้พวกที่ใส่ตัวเนี้ยตัวแคมอะไรพวกเนี้ยผมก็มีอยู่แล้ว นี่ทีเด็ดของเรา โอ้โหออกมาแล้วครับ นี่เป็นไงครับ อุ้มน่าจะรองรับโทรศัพท์ที่ใส่เคสใหญ่ได้เลยนะครับอันนี้ เป็น Uurig ของค่าย Smolix นะครับอันนี้ แล้วก็ผมเห็นแวบๆในโฆษณา iPhone 15 Pro Max ก็ใช้ตัวนี้นะ ในการเอาไปใส่ แล้วก็ติดตั้งกับตัว กันสั่นใหญ่เลยนะตัวนั้น ที่เขาไปถ่ายโฆษณา iPhone 15 Pro Max นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ดูครับไซส์ Smolix จะกว้างกว่าเนาะ แต่ Ulanzi นี่ทำสีมาแบบ ซิ่งมากครับสีแดงตัดกับดำเดี๋ยวผมขอลองเอาตัวนี้ กิฟของ Ulanzi มาใส่ดูดิว่าได้ไหม ถ้าได้นี่เจ๋งเลยนะ เพราะว่าเผื่ออยากใส่กิฟเล็กนะครับ เอ้า ได้เฉย เอาแล้วเท่ด้วยนะประเด็น เฮ้ยได้นะครับเนี่ย แล้วมันก็มีรูน็อตให้ฝั่งละ3รูเลยนะครับดู โอ้โหเจ๋ง เอาของ Ulanzi มาใส่นะครับ แล้วก็เท่ไปอีกแบบนะ เท่เท่เท่ โอเค ก็ในกล่องก็จะมีเขาเรียกอะไรกิฟใช่ไหมครับ2ตัวมาให้ แล้วก็ ตัว Uurig นะครับ ที่เป็นเคสเอาไว้สวมมือถือตัวนี้ มาอีกตัวนะครับอันนี้ผมซื้อเป็นชุด นี้มานะครับAll in one Video Kit Basic นะครับมันก็จะได้กิฟมาคู่หนึ่งแล้วก็ ตัว Uurig นะครับของ Smolix นี่ทีเด็ดคือตรงนี้ที่ผมชอบเห็นไหมครับ มันเป็นรูน็อต4รูนะครับเพื่อให้ เอาตัวแคม คล้ายๆตัว C ครับ ที่ว่าเอาไว้หนีบ power bank นะครับ ใส่ได้นะครับ ตรงนี้คือชอบมากเลยตรงเนี้ย เพราะว่าของ Ulanzi มันไม่มีนะครับ คือถ้าแบตกล้องหมดก็คือหมดเลย ก็คือต้องเอาออกมาชาร์จ ตัวนี้ก็คือเราสามารถเอา power bank มา ใส่ข้างหลังแล้วก็เสียบชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยได้นะครับ ผมชอบมากนี่เพราะว่าผมชอบถ่ายคลิปยาวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเอาไว้เก็บสายไฟนะครับ กับหกเหลี่ยมเล็ก ตัวนี้ก็เป็น ชุดล็อกนะครับกิฟกับตัว Uurig เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยเนาะ อันนี้เอาไว้ขันเลย แล้วก็ฝั่งนี้ อ๋อ ก็ต้องใช้หกเหลี่ยม เอาหกเหลี่ยมจากข้างในกิฟนะครับออกมา แล้วก็เอาตัวนี้นะครับมาใส่ ตรงนี้ ดูตัวหนังสือก่อน เอาขันน็อตล็อก2ตัวตรงนี้นะครับ มันจะมีแผ่นเพจล็อกไว้ด้วยนะครับ ก็ทำมาละเอียดดีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีร่อง กันไม่ให้ตัวนี้มันบิดได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ทำมาละเอียดมากเลย ชึบ ถ้าไว้ระดับกลางก็สวยนะผมว่า ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับอันนี้ เอาระดับกลางแล้วก็ตัวนี้ก็ปรับขึ้นสูงสุด โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอ้โห ดูครับ อย่างเท่ จ้าบมาก โอเคครับ ก็คลิปแกะกล่อง SmallRig All in One Video Kit Basic ปี 2022 เนาะ ก็อันนี้ผมกดมาช่วงที่ว่ามันลดเนาะ มีโปร ช่วงเปิดตัวก็นู่นแหละ 4,000 เลยครับพวกเนี้ย ก็ลดลงมาก็พอสมควรเนาะ โอเค หนีบมือถือได้หลายรุ่นเลย ก็อันนี้เราก็เลื่อนขยับได้เนาะเผื่อจะขยับมาซ้ายหรือขวานะครับ ตัวนี้ที่จริงมันอยู่ตรงกลางเนาะเห็นไหมครับ ทำละเอียดมากครับดู ถ้าของ Ulanzi มันจะไม่มีเนาะ ที่ขันน็อตตรงนี้นะครับ มันจะไม่มี ใส่ที่ยึด power bank เพิ่มได้นะครับ โอ้โห เท่มาก ใหญ่แล้วก็เท่ดีครับ ตัวนี้ก็เท่เหมือนกัน ถึงจะเป็นอันเล็กนะครับ ก็ใช้หาตังมาได้สักพักแล้วตัวนี้ อัปเกรดให้มันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ไว้ถ่ายเล่นๆเนาะ2เซตแล้ว โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ชุด Uurig เคสนะครับของผมนะ มีทั้งของ Ulanzi Rhino แล้วก็ SmallRig นะครับ เป็น All in One Video Kit Basic นะครับ ใส่ได้หลายอย่างเหมือนกันละเนี่ยเห็นไหม ข้างล่าง อันนี้ถ้าเป็นของ Ulanzi มันจะใส่ได้ 4 จุดนะครับ แนวนอนนะ สมมติอันนี้ก็จะใส่พวก ไฟแล้วกัน อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไมโครโฟน ถ้าเป็นแนวตั้งก็ใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ ถ้าเป็นของ SmallRig เห็นไหมครับ SmallRig เขาจะใส่ได้ 4 อันเลย ถ้าเป็นแนวนอนนะครับ แนวตั้งไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็น 4 อันเนาะถ้าเป็นแนวตั้งนะจะใส่ได้ 1 จุดนะครับ ตรงนี้อุปกรณ์เสริม เพราะว่าเราต้องเอากิฟมาใส่ 2 ข้างนี้มันก็จะบังตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่กิฟแนวนอนของ Ulanzi จะใส่ได้ 2 จุดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น SmallRig ใส่ได้ 4 จุด เฉพาะแนวนอนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแนวตั้งก็ไม่มีจุดให้ใส่ต้องหาซื้อมาเสริม โอเคครับ วันนี้มาแนวแกะกล่องนะครับ อุปกรณ์เอาไว้ไปถ่ายรีวิวรถแล้วก็เที่ยวนะครับ อันนี้น่าจะไว้เน้นถ่ายรีวิวรถเลยโดยเฉพาะแล้วก็ ถ่ายคลิปงานรถแข่งอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ จำนวนแบตเตอรี่ที่เยอะนะครับ แล้วก็ความจุโทรศัพท์ก็ต้องเยอะหน่อยนะครับ ความจุโทรศัพท์ผมมัน 512 กิกเนาะ ก็ตัวแบตนะจะหมดก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากให้มาเน้นตัวนี้ดีกว่านะสำหรับโทรศัพท์ผมก็จะเป็น power bank นะครับ ที่ต้องเพิ่มเข้ามา ประมาณนี้ครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฟี้ยวมาก สีเทาๆ คล้ายๆคล้าย09นะอันนี้คล้ายเรดเดอร์เนาะสีดำ <laughs> โอเคครับ จ้ามากครับ เห็นในโฆษณา iPhone 15 Pro Max ตัวจริงได้จับสักที Uurig SmallRig นะครับ ได้จับสักที หลังจากเห็นในโฆษณา iPhone 15 Pro Max มานะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ